โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเร หิยะถาระหังอโรปิเต หิอภิปุชยามา สา
ธุโนปันเต
ภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเร
ทุกขตาปนาการปุเตปฏิคันหาตุ
อัมหา กังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสา ติ
มนุษย์เราเอ๋ย
เกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ ไม่ไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสริงคารจงละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยังหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านั้นยาแต่ล้วนเครื่องเม็นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยโขบทั้งตัว คนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัว ดำแล้วกลับงอ หน้าตาเว้าวอดูหน้าบาสี จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนา พระอนิจจังพระอนัตตา เราท่านเกิดมา รังแต่ จะตา ผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา
อยู่แต่
ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควานเห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตสาห์ทำบุญคำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโส อหังวันทามินิพพานะปัจจโย โห ตุ สาธุ สาธุ สา ธุ อนุโมทา มิ
เกศาผมงอก
บอกว่าตัวเท่าฟันฟางผมเผาแก่แล้วทุกประการตามืดหูหนักไรนั่งสาตานบ่มีเป็นแก่นสารใช่ตัวตนของเราแค่พื้นเน่าเปื่อยเครื่องประดับกายเราโสโครกทั้งตัวแข้งขามือสั่นเส้นสายพันปัวเห็นหน้าเกลียดกลัวอยู่ในตัวของเราให้มึนให้เมื่อยให้เจ็บให้เหนื่อยไปทั่วเส้นขนแก่แล้วโรคาเข้ามา หาตนได้ความทุกข์ทนโศกาอาวรณ์จะนั่งก็โอยจะลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรแก่แล้วโรคา เข้ามาวิงวอนได้ความทุกข์ร้อนทั่วกายอินทรีย์ครั้นสิ้นลมปากกลับกลายหายจากเรียกกันว่าผี ลูกรักผัวรักเขาชักหน้านี้เขาว่าสาผี เปื่อยเน่าผู้พองเขาเสียไม่ได้ เขาไปเยี่ยมมองเขาบ่ได้ต้องเกลียดกลัวนักหนา เขาผูกคอรัดมือเท้าเขามัดรัดตรึงตรึงตราเขาห้ามเอาไป ทิ้งไว้ป่าช้าเขากราบคืนมาสู่เหย้าเรือนพรันตนอยู่เอกา อยู่กับหมูมา ยือคราพันละวันทรัพย์สินของตนคนมาปันกัน ข้าวของทั้งนั้นไม่ใช่ของเราเมื่อตนยังอยู่เรียกว่าของกูเดี๋ยวนี้เป็นของเขาแต่เงินใส่ปากเขายังควักล้วงเอาไปแต่ตัวเปล่าเน่าทั่วสะพรางกายอยู่ในป่ารกได้ยินเสียงนกคือกองดงยางได้ยินม้าใน ร้องไห้ครวญครางจิตใจอ้างว้างวิเวกวังเวงมีหมู่นกแสกบินมาร้องแรกแห่ควันของตนเลี้ยวไม่เห็นใคร อกใจวังเวงให้อยู่คลื่นเครงรำพึงถึงตัวตายไปเป็นผี เขาไม่ใยดีทิ้งไว้น่ากลัว ยิ่งคิดยิ่งพรันกายสั่นระรัวรำพึงถึงตัวอยู่ในป่าช้าผัวเมียสิ้นทรัพย์ยิ่งแลยิ่งรักไม่เห็นตามมาเห็นแต่สินทานเมตตาภาวนาตามเลี้ยงรักษา อุ่นเนื้ออุ่นใจ สินทานมาช่วยได้เป็นเพื่อนมวยเมื่อคนตายไป ตกแต่ งสมบัตินพรัตน์โพยภัยเลิศล้ำอำไพอาตกิเลสมากมีสิ้นพาไปเกิดได้วิมานเลิศประเสริฐชมสี นางฟ้าแห่ล้อมหอมล้อมมากมีขับกล่อมดีสีฟังเสียงบรรเลงบรรเลงสมบัติแก้วกระเอานวรัตน์นับน้อยไปหรือคุณพระทศพลที่ตนนับถือพระธรรมนั้นหรือสั่งสอนทุกวันพระสงฆ์องค์อาริรักษ์มาเป็นปิ่นปากพระกรรมฐานเอออวยสมบัตินพรัตน์โอฬารดีกว่าลูกหลานประเสริฐเพลิดเพลาลูกผัวที่
รักไม่เห็นตามหน้า รักเขาเสียเปล่า
เขามีตามช่วยเพื่อนมวยด้วยเราไปหลงรักเขาเห็นไม่เป็นการรักตนดีกว่าจำศีลภาวนาบำเพ็ญศีลธรรมจะได้ช่วยตนให้พ้นสงสารรู้ถึงสถานได้วิมานทองผู้ใดใจพาหลงรักลูกหลานจะต้องจำจองเป็นห่วงตัณหา เข้ามารับรองตายไปจะต้องตกจตุรบายเอ่ย
อัปมายุมนุสานัง
นิเรยนังสุโภริโส อายุของหมู่มนุษย์มีน้อยนัก ผู้ใครคุณงามความดี ดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ จาเรยติตาสีโสวา นาทิมาจุสนาคโย พึงรีบประพฤติตนให้เหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะเถิดเพราะความตายจะไม่มาถึงเรานั้นไม่มี อาจายันติอโหรตา ชีวิตังอุปรุชติ วันคืนก็ล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้สู่ความตาย
อายุทิย
จานัง อุณทีนังวาอุทกันติ อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อย ไหลบ่อยๆย่อมหมดสิ้นไป นาเนวติทังนาสีนัง นาสยานังนาปัทภุงอายุสังขารจะพลอยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่ ตาสมา ทาชีวิตาเสเส เพราะเหตุนั้นแล ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ กิจจากโรสิยานโรนะจะมัจเจติ พึงรีบกระทำความดี หน้าที่ของตนอย่าได้ประมาทเลยอีติ ด้วยประการฉะนี้แล
สัพเพสัตตามริสันติ
มรณันตังหิชีวิตังสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจะต้องตายเพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบชารังปิปัตตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา ยะมะกังนามรูปัญจา อุโภอัญโยยนิสสิตา ก็นามและรูปคือกายกับใจ ย่อมอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กันเอกัสมินทิชมานาสมินอุโภปัญชันติปัจจยาติ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลายทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกัน ยาถาปิอัญญตรังพีชังเขเตมุตังวิรุหติ เปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้ ปาทวีรสัญจาคัมมาสิเนหันจัตตทุพยังเพราะอาศัยรถ แห่งแผ่นดินและเชื่อในยางแห่งพืชนั้นๆเอวังคันธาจะธาตุโย ชาจะอายตนาอิเม ขันธ์ทั้งห้าและธาตุทั้งหลายพร้อมทั้งอายตนะทั้งหกนี้ก็เหมือนกัน เหตุปกิจจสัมภูตา เหตุภังคานิรุชเร อาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นได้เมื่อเหตุนั้นแตกสลายก็ย่อมดับไป ยะถาหิอังคสัมภาราโหติสัตโตระโตอิติ เปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกัน
คำเรียกว่ารถ
ก็มีขึ้นได้ เอวังคันเทสุสันเตสุ โหติสัตโตติสัมมติ เมื่อขันธ์ทั้งห้ายังมีอยู่ก็เหมือนกันคำสมมุติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้ อุโภปุญญัญจะปาปัญจา ยามาโจกุรุเตอิทา เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วตานิตาสาสกังโหติ ตัญจะอาทายคาชติ บุญและบาปนั้นแล ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนตัญจะสอนุคังโหติ ชายาวะอนุปายินีบุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาตามตัวเขาไป
สัทธายาสิเรนะจโยปวัตติ
ผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธา ปัญญายจาเคนะสุเตนะจูพยังเป็นผู้มีปัญญาสดับศึกษาในการเสียสละ โสตาติโสสัพปุริโสวิจักขโน บุคคลผู้เป็นสัตตบุรุษเป็นผู้เฉียบแหลมเช่นนั้น อาทิยติสารานิเทวอัตโน ย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตน ในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งดีงามเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
นายโนสังขาราเตนะ
มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผาเพียรต่อมาจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังภูเตสุเปยเตสุ สาธุกาชาจุเปคณา เมื่อสังขารเหล่านั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดี อาปิเตสังนิโรธายา ปาติปาตายาติสาธุกา อาหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารสี อัปปมาเทนะสัพพทาติ กิจทั้งสิ้นนี้จะพึงบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ด้วยความไม่ประมาททุกเมื่อเท่านั้นแล